ปิดเทอมกันมานานแล้วนะก็สมควรที่จะไปแต่ถ้าจะไปให้เด็กฉีดวัคซีนนะ ฉีดวัคซีนโดยที่ไม่มีอะไรเป็นประกันเลยว่าจะปลอดภัยนะ ไม่ว่าจะเชื้อเป็นหรือเชื้อตายสำหรับผมนะฮะหัวอกพ่อแม่ผมไม่ให้ฉีด ยอมที่จะ ไม่ให้เรียน ดีกว่านะฮะ อาจจะสักปีสองปีไม่เป็นไร ก็ดีกว่าฉีดแล้วมีเอฟเฟกต์นะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะครับ ก็จะมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะอย่างที่ข่าวบอกนะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวคนอื่นผมไม่รู้แต่ผมไม่ให้ลูกผมฉีด นะแล้วผมก็แนะนำนะครับว่า เอ่อคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องการฉีดวัคซีนฉีดไปเดี๋ยวภูมิก็ลดนะจะฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองยังไงก็ลดนะ เพราะฉะนั้นผมว่าวิธีที่แก้ที่ดีที่สุดนะคุณไม่ต้องรีบร้อนเปิดประเทศ ไม่ต้องรีบร้อนเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะ เงินที่มาแจกแล้วก็กู้เข้ามามากมายไก่กองนะ คุณหยุดการเคลื่อนไหวคือหยุดให้นิ่งแล้วก็ทำเอ่อ support เกี่ยวกับคนป่วยให้ดีๆนะเชื้อไม่ต้องไปตรวจหานะฮะ ตรวจเท่าไหร่นะมันก็มีมีวันนะเป็นหมื่นๆเนี่ยผ่านมาเป็นกี่เดือนแล้วก็ยังเป็นวันหมื่นๆหยุดตรวจซะ เอาเงินมาเยียวยาดีกว่านะแล้วก็ให้ทุกคนอยู่กับบ้านอ่ะไม่ต้อง ไปไหนเลยภายในสิบห้าวันเนี่ยเชื้อมันก็นิ่งเดี๋ยว พันนู้นมาเดี๋ยวพันนี้มามันก็มากันเรื่อยอ่ะนะ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า หยุดตรวจหาเยียวยาให้เพียงพอ ปิดสิบห้าวัน นะ ตรงนี้จะแก้ไขได้แต่ต้องทำให้เด็ดขาดก็คือรัฐบาลต้องเป็นคนทำเท่านั้นนะจะหน่วยงานเทศบาลอะไรเล็กๆไม่ได้ต้องทำ จริงจัง ทำให้เป็น วินัยเลยแล้วก็เปิดประเทศเลยหลังจากสิบห้าวัน ถ้ามาอีกพันเราก็ปิดอีก แล้วก็อย่าเพิ่งเปิดประเทศนะนะเพราะว่ามันจะเอาเชื้อโรคมานะเอาเฉพาะเราเนี่ยให้มันสะอาดก่อนนะก่อนที่จะรับรับเชื้อ ต่างชาติมาอีกโอเคนะครับ ยืนยันอีกครั้งครับผมไม่ให้ลูกผมฉีด